อันนี้ก็เป็นตอนที่ เก็บร้านแล้วนะครับทยอยเก็บร้านแล้วก็
กินร้าน
ก็ยังซื้อได้ใช่ไหมแม่ตอนนี้
ซื้อไปกินบ้านได้
เออซื้อกลับบ้านแต่ไม่
แต่ว่าแม่กับเมียแม่ก็เศร้าขายแล้วล่ะ
อ๋อ
มันเมียเก่งบัดนี้แม่ต้องได้หนึ่งเข่าได้ป่ะที่นี่แม่ต้องได้หนึ่งเข่าไม่ต้องได้ทำอาหารเย็นไงถ้วยก็ล้าง
เออ ก็จะเป็นเวลาส่วนตัวแล้วถูกไหมตอนนี้
ส่วนตัวก็ยังยางอยู่คือเก่าค่ะ
อืม
ส่วนตัวก็ยังยางไปยางมาอยู่คือเก่า
นี่เก็บร้านแล้วนะครับนี่ ก็จะเก็บงี้ทุกวันใช่ไหมแม่นี่
ก็เก็บทุกมือแล้วทำความสะอาดปัด
ถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งก็เอาเข้านะครับแบบนี้นี่ ก็เหลือแค่ปิดฝาแล้วไงเนาะแม่เนาะ
ปิดฝาปิดลงคือสเต็กค่ะแล้วก็แม่กับยางคือเก่ากว่าสิได้นอน
อืม ทำอะไรมั่ง
กับหนึ่งข่าวทำอาหารเย็นแล้วก็เกี่ยโคลาต้องทำกับข้าวให้โคลาต้องต้มเนื้อให้ต่างหากนะคะแล้วก็หมูมากาไก่แมวอีหยังต้องเมียเรียบร้อย
อืม เสร็จก่อน แล้วก็เป็นคนกิน
แมงคนกินเป็นเป็นขั้นสุดท้าย อ้าว
อืม
ดำเอ้ยเป็นอย่างคือห้องครับแกลูก นะครับครับครับอย่าห้องลูกอย่าห้อง ดำเลยมันบ่ได้ขี่ยักษ์
อืม อืม
มันผิดอาหารที่เด็กบุญเฒ่าเนาะ อาหารมันผิดหนึ่งมันบ่มันบ่ได้กินอีหยังมาสิแหม่มันเลยกินบักเต็มอิ่มบักหลายเสียมันได้ผิดแบบว่าเอ้าเอ้า
อืม <laughs> นี่นะครับ ก็ถ่ายให้ดูแล้วนะครับนี่
มันกินแล้ว
แบบนี้
เป็นยังก็ไม่ดีใจ
ช่วงเย็นๆเนาะ
เก่งกว่าเก่งกว่า เก่งกว่าเสื้อแดงด่ะ
<laughs> เขาแขวนเสื้อแดงไม่รู้เป็นประเพณีอีสานมั้งเขาแขวนเสื้อแดงกันเต็ม
มันเป็นประเภทนี้เดี๋ยวเขากันบ้าน
อ๋อกันบ้านกันกันหมู่บ้านกันอะไรเงี้ยเนาะ
เขาว่าบ้านบ้านบ้านมันเฮีย
เออ ครับ